พร้อมส่งงานกับตัว Nissan Note กับล้อ two-tone ของร้านเรา ก่อนมาก็จะเป็นสีดำขอบชา เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดู เอาละแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นตัวดำดุแบบนี้แบบนี้ เป็นยังไงกันบ้าง อันนี้สีดำ อันนี้สีเทากันเมทัลลิกนะจ๊ะ ล้อหน้า อันนี้ล้อหลัง แจ่มแจ๋วบอกเลยสเปคนี้จ้าบสุดๆ เดี๋ยวมาอินเสิร์ตภาพสวยๆให้ชมมัน รอสักครู่